ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อนๆมาร่วมฉลองด้วยกันกับกบค่ะวันนี้กบจัดเมนูพิเศษเลยนะคะเพื่อนๆจัดเมนูฉลองการได้ กระดาษใบนี้นะคะมีอะไรบ้างคะมามาฉลองด้วยกันค่ะเทน กระดูกหมูทอดนะคะเพื่อนๆ ซุปหน่อไม้ ข้าวเหนียว <laughs> เป็นมื้อที่ปกตินะคะเพื่อนๆมื้อปกติแต่กบถือว่านี่คือการฉลองของกบนะคะเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รักของกบเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆทุกความห่วงใยนะคะเพื่อนๆ กบก็พูดลิ้นพันกันอีกแล้วนะเพราะความตื่นเต้นก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะกบมา สั้นๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกบก็ไปแล้วไปกินข้าวนะคะไปฉลองกันนะคะเพื่อนๆซุปหน่อไม้ยั่วๆค่ะ กระดูกหมูทอดยั่วๆค่ะยั่วหรือเปล่าไม่รู้แต่กบยั่วน้ำลายกบแล้วตอนนี้แล้วก็ข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะเพิ่งออกมา จากหม้อหนึ่งเลยโอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วนะกบไปแล้วจริงๆมาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะขอให้เพื่อนๆที่รักของกบนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้าน ทุกๆด้านนะคะที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่นะคะเพื่อนๆที่กำลังทำ YouTube กบก็ขอให้เพื่อนๆที่รักของกบนะคะประสบความสำเร็จนะคะเช่นกันนะคะเพื่อนๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเสมอค่ะแล้วก็ ก็สู้ๆไปด้วยกันแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่าการที่เราได้แล้วเราจะ จะหยุดทำหรือว่าเราก็กบก็ยังไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสนุกสนุกไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ